สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูในรายวิชาทัศนศิลป์ ซึ่งในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เราทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือแบบสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูเลือกใช้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงก็คือใช้สีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็นสีม่วง ซึ่งเราจะผสมทั้งหมดสามเฉดสีนะคะ ก็จะเป็นม่วงเข้ม ม่วงอ่อน แล้วก็ม่วงพาสเทลนะคะ แล้วก็ที่สว่างที่สุดก็น่าจะเป็น ม่วงที่ผสมสีขาวเยอะๆหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวครูผสมสีม่วงให้ดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆมาผสมแยกเฉดสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรานะคะผสมสีม่วงได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปให้เราใช้สีขาวค่ะ แบบนี้นะคะ ลงไปนะคะ แยกไว้ต่างหากนะลูก เพราะว่าเราจะเอาไว้เป็นตัวที่ แยกเฉดสีให้เรานะคะ ต่อไปคุณครูอยากได้สีม่วง อ่อนนะคะ คุณครูก็จะใช้สีขาวนะคะ มาเป็นตัวลด ความเข้มของสีม่วงลง นะคะ เอาสีม่วงนะคะ ผสมกับสีขาว นี่ เอาที่มันสวยนะลูก เอาที่พอดีนะ ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้เลย ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราได้สีตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เราใช้นะคะ นิ้วมือนิ้วไหนก็ได้นะคะ คุณครูเลือกใช้เป็นนิ้วชี้นะ เพื่อที่จะเอามาสร้างสรรค์นะคะ เป็น ส่วนของ ส่วนแรกนะคะ ของดอกไม้ค่ะ นี่ครูก็จะ เหมือนการพิมพ์ลงไปเลยลูก เหมือนเราประทับอะไรสักอย่าง แบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ จนให้มันมีลักษณะเหมือนเกสรของดอกไม้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ คุณครูจะผสมสีที่อ่อน กว่าสีม่วงที่เราผสมไว้เมื่อกี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีที่สามของเรานะคะ เราจะมีม่วงเข้มนะคะ ม่วงกลาง แล้วก็ม่วงอ่อนนั่นเอง แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ คุณครูจะใช้สีม่วงที่ผสมเมื่อกี้ค่ะ สีม่วงอ่อนที่สุดนะคะ มาเป็นส่วนของเกสรนะคะ ของดอกไม้ พอเดาออกไหมเนี่ยว่าคุณครูกำลังจะทำดอกไม้ดอกอะไรนะ เห็นไหมคะ คุณครูเริ่มทำให้มันเป็นลักษณะของความบานนะคะของดอกไม้แล้ว ต่อไปค่ะ ให้ใช้สีเข้มนะคะ หรือสีกลางนะคะ ที่เราผสมสีขาวไว้แล้วเนี่ย มาพิมพ์ลงนะคะ บนกระดาษนะคะ เป็นระยะกระจายออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้สีอ่อนนะคะ มากระจายออกเหมือนกันค่ะ ให้เป็นลักษณะเหมือนเกสรของดอกไม้นะคะ กระจายออกนั่นเอง ฟรุ้งๆ ฟรุ้งๆนะคะ สวยๆ ต่อไปค่ะ เราจะมาลงดีเทลนะคะ หรือว่าลงรายละเอียดนะคะ ของผลงาน ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันเป็นแค่ภาพพิมพ์จากนิ้วมือใช่ไหมคะ เราจะไม่ทำแค่นี้ เพราะวันนี้งานของเราคือการทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือแบบสร้างสรรค์นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มนะคะ ในส่วนของรายละเอียด อ่ะ ผสมสีนะคะ ที่เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ จากตัวสีม่วงนะลูก เพื่อเอามาทำเป็น เอ่อ ต้นของมันนะคะ แบบนี้เลยในส่วนตรงนี้นะคะ ใช้พู่กันที่เล็กหน่อยนะลูก พู่กันเบอร์หกของเราก็ได้ค่ะ นี่ใส่รายละเอียดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากลงมานะคะ ให้เป็นลักษณะของต้นของมันนะคะ ลงมาแบบนี้เลยเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้พู่กันนะคะ ที่ผสมสีเขียวไว้แล้วนะคะ จับพู่กันนะคะ ในระดับแนวตรง แนวตรงหรือแนวตั้งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ใช้ปลายพู่กันนะคะ ปัดขึ้น เราจะเริ่มจากด้านล่างนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นด้านบน โดยที่น้ำหนักปล่อยสุดท้ายนะคะ จะต้องเบานะคะ มันก็จะฟุ้งๆนะคะ เหมือนทุ่งหญ้านั่นเองเสร็จแล้วนะคะ เราจะปิดท้ายด้วยความฟรุ้งๆของงานของเรานะคะ โดยใช้สีขาวนะคะ ผสมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วใช้นิ้วนะคะ เอ่อ ใช้นิ้วดีด ดีดปลายพู่กันค่ะ แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นหยดๆ เป็นฟรุ้งๆขาวๆลงไปที่ผลงานของเรานะคะ แบบนี้เลย แค่นี้เลยค่ะ ผลงานของเราก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่จะไม่ใช้สีม่วงก็ใช้สีอื่น ได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ